ก่อน เดือนรักอยู่แล้วเนาะ นึกว่าไม่หนัก
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนสบายดียามแลง
ไปหาหมออีก
เฮ็ดพี่น้องเต็มกะละมังบักใหญ่
ลูกเราไม่เหมือนลูกใคร
ตอนนี้กำลังกะเกียมงานเนาะนึ่งข้าวแลง กินข้าวแลง แล้วก็
หั่น
เห็ดลวกเห็ดไว้เนาะ หั่นหมู
แรงฮอด6 โมงเช้า
สบายดีเบิดค่ะทุกคน
สบายดีจ้า สบายดี บ่สบายดีไม่ได้ให้ว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย
มีแต่ผู้เป็นไข่ คนลูกแต่ไข่มี แม่น้องกันเจ้าจอย เคยเฒ่า
มันเกิด มันเสียยากหันพี่แล้วมันยังบ่เบื่อได้ทางบ่นี่หันเขาใน
ทิมก้นเขาเจ้าน่ะเอื้อย เออทิมก้นเขาในเออ ก็เอาตั้งมานั่งหาน้ำกัน
ป้าเมาอ่ะนะ ป้าเมาซะ ป้าเมาสอน
หืม
เอือบอะไรนี่
สอนเจ้าจอยวะ
มักเอือบธรรมดาเอือบนัวนี่นะเออมันต้องใส่แล้วรสดีนะ
สู้นี่แหละ
จิ้มใส่รสดีเนี่ยแซ่บ
โอ้ยน้องบอสก็ให้หล่อน
สบายเนาะ
เอากระทะมาอีกใน แพง มาใส่มัน
นี่นะ
มันหนักกันเอาให้
ไปอันนี้ไปเห็นผิด
นี่เด้นี่เฮ็ดบ่เป็นเฮ้ยโตเปลี่ยนเรียกไป ก็ปอกกระเทียมไปตัว
ไป
ๆเปลี่ยนเวียกเลยว่าซะ
โอ้ยกระบะกระโบะ
บ่ทันได้ขามมือขามเว้นอะไร
ในกันนี้แหละบ่
บ่ท่านบ่ถนัดเลยเอาออกโลดว่า
กระเทียมในๆน่ะนี่อยู่2 โลเองใส่โตอยากไปเอาไป
โอ้ไก่เห็นมีมาเลยเนาะสบายเนาะ
มันบ่ได้
นี่ก็ง่ายได้บ่ยาก
สื่อสำเร็จมา
ต้องมาลงก่อนบ่ต้องมา
นี่ยุคคนประโยชน์นั่ง
ต้องมาทำลาย
มันประณีตนะนางเห็ด
มันนั้นดูตอนนี้คุณแม่
นะเดี๋ยวนั่งวันพูนถวย
มาหั่นกับสี่เหลี่ยมหาเหลี่ยมไปแล้วบัด
หันลูกดอกลูกเตาบ่มันเป็นของหวานเนี่ย
บ่ได้แม่นลูกเต้าแล้ว
เว้ากันเองเด้อพี่น้องอย่าได้ถือสาอันเอื้อเจ้าบอกไผแหน่มาเฮ็ดเวียกมีแต่สู เจ้าบอกไผแหน่มาเฮ็ดเวียกนางใหญ่ซะมีแต่สูนี่แหละ
อันนั้นแพ้อันนาทีก็แบ่งกัน
ใช่ชาจอยหั่นแบบใด
นี่นะจะเป็นสี่เหลี่ยมนี่เด้นี่ นี่ มันบ่ได้นี่เด้นี่
มันใหญ่
มันบ่เป็นเส้น
สวยอยู่ใช้ขาวไม่ใช่เนี่ยสวยขาว
อยู่ใน
เด้เด้อยู่ในนั่นเอาเขาไปสวยเด้ป่าปงไว้นั่น
ไปยัง
นั่นกระโบมนั่น
ไม่
เอาใหม่ก็เฮ้ยกำมังบ่อึดอยู่ในครัวเขาไปลุยโลด
นะเฮ้ยเอ็งเอาออกมาไว้นะเฮ้ยจอยเอ็งพันล่าง เออนั่นแหละเฮ้ยเอ็งเอาออกมาไว้นั่นนะ กระซ้ำนะ เอ็งบ่ทันล่างดอกมัน ล่างไว้แล้วแหละบัดพอเสียเอามาใส่อีกมันกระพุน เฮาต้องล้างเอาใหม่ ยังสะอาดอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าของเฮาสิใส่เฮาต้องเอาพุ่นล้างมันเบิดคู่ใบนะโลดเฮ้ย มันจังแล้วทีเดียว
ของข่อยจะแตก สองอันแตก
อิหยัง
อันนี้และนี่แน่เลยค่ะ
กระบมนะ โอ้ยอันจักเท่าได้ฟรีเลยตั้งแต่
แต่เขาไอ้ตุ้ยเอามาตะกี้นั่นแหละ
แต่อีพ่อเอามาแต่ปักเซ่
แตกอันนี้ดิอันนี้
กระบมรุ่นนั้น
ใส่จักอันสองอันก็พอแล้วมั้ง
สามคนบักหลายเออ สวยเขาพี่เนาะ เอามาอันนี้เอามากล้วยออกไปไว้กินก่อน กล้วยสุก กล้วยในต้นนี่แหละ มันหัก
มันยังอะไรไปทางเมื่อเด้ นี่จับกระเป๋าเงิน
บอสกับไข่ป้าจะบ่ได้
โอ้เป็นตะแสบแท้ตัวนี้นะ
เออกิน อันสิไปไหลคลองให้เจ้าว่างไว้นะเอ้ย
เออแล้วโต๊ะเครื่องสังฆทานน่ะจึงเอาลอกใหม่อันนี้เอาเครื่องมากินก่อน
เออเออ
เอาเครื่องมาเฮ็ดกินก่อนตัวนี้
เอาเครื่องมาใส่
เออเขียนบิลให้เอื้อยเด้อสิฮู้ว่าเบิดเท่าใด
อืม
เครื่องก็บ่ได้ซื้ออันทั้งใดซื้อซอยเพิ่น
เออในละ
เออซื้อในห้างห้างนี้ ยังขาดก็ซื้อเมื่อรถเลยซื้อเอาอยู่บ้านหัวมันจะง่าย หมูก็บ่ซื้ออยู่ตลาดมาซื้ออยู่บ้านเฮา
นะ
เออ
อยู่ในตลาดมันตอมหลาย
ซื้อในตลาดทั้งวันตองบ่
อันนี้มันว่าได้ในตลาดก็บอกพี่ว่าอะไรเที่ยวอยู่มีเฮ้ย
โอ้ยคือข้างอ่อนๆแท้ลูก ฮะ ว่าสิพาไปแต่เว้นผู้บัดคิงเย็นอยู่ ก็บ่ได้ว่าเย็นแบบว่ามันโหลดไข้แน่หั้นนะ ละละร้อยเสร็จน้ำมูกให้น้องเด้อลูก
ลูกไปคน
สิพาไปแล้วบัดบ่ขึ้นโลด
รถจัก
รถจัก
หมอนี่เช็ดน้ำข้อน้ำล้างน้องนะลูก สบายดีบ่พี่น้องพากันเห็นกันขาย
อันต้นเท่าเทินลงมานะ
จ้าแม่ที่
บอกให้เพิ่นว่าอย่าเอาต้นใหญ่เด้อฮัมบักฮัม บักฮัมเอาเงินมาปาไว้ ให้เฮ็ดต้นให้พ่อเพิ่นต้นหนึ่งแล้วก็ต้นแม่ใหญ่แม่ใหญ่ทุ่มอันหนึ่งพุ่นน่ะ ต้นละ50,000ให้พ่อเพิ่นก็ให้แม่ใหญ่เท่ากับนั่น คือเอาต้นใหญ่ได้บักฮัมจ้ะ เออกระเทินลงไปเอาบอกว่าอย่าเอาต้นใหญ่ปานใดเด้อว่ะ
แต่น้ำส่งแก็บอยู่เป็นอย่างที่จะบ่ยาก
โอ้ยสบายแล้ว
นั่นแหละจังหวะ
มุมนี่เห็นยัง
ขอกระเทียม
แกะกระเทียม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีรอบสอง
ปอกกระเทียม
มึงดูกลางเหาะอันกลางเว้นเหาะจังว่าสิแตกกลางคืนมามีลม ดูผู้ลม
ยังดีอยู่
มาแต่ใส่เนาะ
ได้นอนสบาย
นี่แล้วคนจังเป็นไข่นะเอ้ย
เออถ้ามันหอดแหงนะนั่นบ่มีมันบ่หอดบ่ได้นอน มันได้นอนยังไงอยู่
ร้อยในใส่ผ้าเปียกได้อลูก พาน้องบอสไปหาหมอพี่น้องเอ้ย ว่าบ่อยากไปได้ไปคือเก่า กินยากะเมื่อยแต่กิน
ถามนะ
คิงบ่ลุก
นั่นแหละจะกิน
คิงฮ้อนตลอดคิงบ่ลดเสร็จก็เสร็จเบิดมื้อเบิดเว้นอุ้มก็อุ้มจนบ่ได้ปล่อยจนบ่ได้ปลง
เอาคนไปจอดเดียวนี่
ฮะ
เอาคนไปจอดเดียวนี่
เออนี่แหละสิพาไปหาหมอ ประมาณ 3-4 ทุ่มก็คือสิมาฮอดเฮือนอยู่ดอกบ่ได้นอนดอก
ไปอยู่ไส
ปักซอง
ไปไป
ล่าสุด ได้หุบหอบกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หุบหอบหาหมออีกแล้ว หนีบ่มุมเนาะบอส หนีบ่มุมก้มบ่วิดเนาะ
ยำเลยยำละ
ยำใดยำนั่นคันบ่มาหา ท่านหมออยู่เมืองนี่บ่เซาเนาะเนาะ กินยาลดไข้ ก็บ่เซา คันมาหาหมอน่ะเอายาลดไข้แบบเดียวกันเมื่อก็เซา
กินน้ำเกลือสองเกลือเช้าแล้ว มาฟังเบิ่งแล้ว
ไม่ เพื่อสิเซาก็โดนเข็มเนาะจังเซา คนเคยเซาย้อนเข็มคันบ่มีเข็มก็สิบ่เซา กลางคืนพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีบ้านคู่บ้านคนดอก แต่ว่ายังดีในมีเฮือนปลุกล่ำออกมาจนฮอดครึ่งทางเลย ตะกี้แฮงบ่มีบ้านคนแล้วมีแต่ป่า ทางหน้าน่ะก็เป็นรถอีกคันหนึ่ง
ตอนออกมาคือสัตว์บึมบึมมาก
ซุมเฮาไล่ตามมานำกด แนมออกก็นี่ก็มืดพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหยังดอก เห็นแต่ แสงหยังอันน่ะ แดงๆ บัดเอ้ย น้ำตาลอยบ่ลูกบ่ ตาลอย ตาลอยคือสิหลับนี่บ่ ประมาณ39ครึ่งเด้ข่อยบ่บายเบิ่งคิง โอ้ยเสร็จเอากันอยู่บนมือบนเวน ถ้าแม่นบ่เสร็จน้ำนี่แฮงก็คัก เขาเฮ็ดบุญบ่นะเฮ้ยมันคือแจ้งๆทางข้าง น่ะ ไผอีหยัง แจ้งกว่าหมู่เด้
แม่นเป็นชุมชน
เด็กแปลกๆคือไพ่แจกไพ่ เขาเห็ดไพ่อีหยัง มันคือหุ่งกวนหมู เดี๋ยวว่าเขาเห็ดบุญเนี่ย หอดน้องหนูเขียนเลยพี่น้อง มาถึงทางดำแล้ว ถึงทางดำเนี่ยก็มีแสงพื้นแสงไฟเนี่ย ใครเนี่ยมาบ่ทันดึก คอยเด้อคอยเด้อ ขับรถกลางคืนบ่ได้เดี๋ยวข้อยตกใจ หากว่าพื้นคันจำเป็นอะไรก็ได้อยู่ดอก ค่อยไป มันบ่มีรถมีหยังบ่นะ สวย beautiful นี่ยังเป็นซานเมืองพี่น้อง คันเข้าตัวเมืองก็สิหุ่งกว่านี้แน่ ขอปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้อง ภาพก็บ่งามมุมๆมิมๆ ตาโลดก็คือบ่เห็นฮอดหนทางเลย พอฮิบหี่อยู่ จักอยู่ในไส
ไฟสูงนะอย่างที่เห็น
ขอปิดคลิปกันเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดีสบายดี รอชมคลิปหน้าเด้อจ้า